มณีครับพ่อมณีครับ สวัสดีครับจากหมอเก่ง Channel วันนี้เรามาอัปเดต โคกหนองนาของพ่อมณีนะครับเนาะเป็นยังไงครับเมื่อนี้ครับ
ไปว่าโคกหนองนาก็จะเป็นเพราะซ้ำได้ดอกออก
ไปพาส้มผลงานดูผลงานเฮาเป็นยังไงเฮามาอัปเดตรายการเนาะ เขานี่งามเนาะเขานี่เนาะมันแห้งแล้งเนาะ
เพราะนี้เขาเขาเฮ็ดเขาเขา จริงๆเขาเฮ็ดเขาครึ่งแห้งครึ่งแห้งครึ่งเปียกมันจะบ่ได้นะ
เออมันเลยเป็นอย่างอันนี้บอกที่เขาดำแบบตีเส้นดำเลยเนี่ย
อันนี้ดำเขาต้นเอาดำเขากีบเดียวนะ
น้ำเขากีบเดียวบ่นี่นะโอ้ยมันคืองามเดียวเถอะเนาะ ดำกีบเดียวมันมันก่อดียังไงลุงมี
คอดีคือว่า เขาดำกาน้อยมันก็มันก็แตกคอได้ไวนะ
อุ้ยมันแตกกอไปเลยบ่นี่นะ
มันแตกคอไปได้ดำแค่กีบเดียวเด่น
กีบเดียวบ่นี่นะ
กีบเดียวนี่
โอ้จักจักไรตรงนี้เดินนี่
ไอ้ตัวนี้มันบ่ถึงไรมันย่อนๆน้อยหนึ่ง
อืมเกือบหอดไรเนาะคาดว่าจะได้จักกิโลครับ ปีที่แล้วได้จักโล
โอ้ยปีที่แล้วยังบ่เฮ็ด
บ่ฮอดตันบ่
แต่แต่ว่าปีนี้เขาก็สิเฮ็ดร่องเบิ่งนะ
เห็นลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตเบิ่งเนาะว่าดำหน้ากีบเดียวเอ้ยต้นเดียวเป็นบ่
ทำหน้าต้นเดียว
ต้นเดียวเนาะเขาง่ามอีหลีเขาบอกว่ามันสิแตกกอดีได้หลายมันบอกครับผลผลิต
เขาว่ากันกันมันเอาเฮ็ดกันไม่เฮ็ดอีหลีแต่แต่อีหลีจริงจังจังนี่ตามตามโครงการเขาบอกมาเขาว่าจะมันได้พันสองร้อยกิโลนะอะไรนี่
โอ้ตันกว่าผมเนาะ
พัน
ถาเบิ่งเนาะสั้นๆเนี่ยบ่ฮอดไรกับประมาณตันนึงเอ้าถาเบิ่งเนาะ
สองร้อย แต่แต่ว่าอันนี้มันจะได้ซ้ำแล้วบางจักเครื่องเฮ็ดปีแรกนะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ
อันนี้เป็นข้าวเจ้า
ดำเอาเนาะกีบเดียวเนาะแต่ก็เฮาวานบ่
แล้วก็กระวานมันบอกว่าแต่เขานั่นเลยอย่างนั้น
โอ้โอเค เขาเขาเขาเจ้าบ่ครับ
มันข้าวเจ้าข้าวเจ้า
เขาเจ้าพันธุ์ไหนครับ
เจ้าหันหอมมะลิ
หอมมะลิเนาะแล้วแป้งข้างหน้านี่มันพันธุ์หยังครับนี่
อันนี้ ก่อนก่อนเขายำเขาก็พอกล้าแบบนั้นพอกล้าใส่
ทำพอกาก่อน
พอพอกล้าใส่กระเพาะแบบนี้
โอ้พอ
ได้ได้สิบสองมือก็ไปดำได้นะ
สิบสองมือก็ไปดำแล้วแล้วแป้งข้างบนนี้ว่านเอาบ่ครับหรือดำ
แต่อันนี้ก็ดำเพื่อกันแต่ว่าดำแบบโบราณดำท้องบ้านเฮาหน้า
จะกีบกันกีบเดียวคือกันบ่
เนี่ยดำสองขีด
อันนี้สองกีบ
ผมก็ผมก็ควบห่างมันกับห่างกัน
โอ้อันอันอันนี้อันนี้คือคือเขียวกว่ากันนี่
ตอนนี้มันตอนนี้มันดำที่หลัง
คือเรื่องคนละพันธุ์บอกเขาพันธุ์เดียวกันบ่
พอ ตอนนี้มันดำที่หลังนะตอนนี้
เออมันคืองามกว่าสัน
ตอนนั้นมันได้ตอนนั้นมันได้เดือนแล้ว
อุ้ยอุ้ยข้างหน้างามกว่าเอาไปเบิ่งกลางหน้าดูข้างหน้ากันดำกีบเดียวกันบ่ครับ
สองแสนนี่ดำสองอันนั้นเดือนสี่เดือน
โอ้เทียบกันเนาะสองสองสอง สองอันกับอันเดียวเนาะ
อันนี้คือว่าเปรียบเทียบกันว่าดำมันเดียวครับสองอันนี้
โอ้สองกีบแต่ว่า
แต่แต่แต่ว่าตัวนี้มันใส่ค่าได้ขวบเดือนมาก
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันใส่ค่าแค่สิบสองมือ
สิบสองมือ
สิบสองมือมันมันก็เลยแตกคอยดีกว่านี้
อันนี้อันนี้กาเดือนหนึ่ง
อันนี้ค่าอันนี้ค่าเดือนหนึ่ง
สองกีบ อันนี้กา กีบหนึ่ง
อันนี้ค่ากีบหนึ่ง
สิบมือ
เออการ
พอไว้สิบมือ
เบิ้ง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 การแตกคอมันก็แตกคออะไรกันนะ
ใส่ครับโอ้ แต่กอนี่เนาะแมลงเขามียังบ่ศัตรูเขามียังบ่
ว่ามีว่ามีสม
เขาใส่ปุ๋ยยังครับ
อันนี้ใส่ตั้งแต่ปุ๋ยหมักอย่างเดียว
ปุ๋ยมักอย่างเดียวปุ๋ยเคมีใส่บ่ครับ
บ่ได้ใส่
แล้วมีเพียกระโดดเพียยังบ่แมลงยังบ่
พอสังเกตว่าบ่มีคือว่าต้นของมันก็แข็งแรง
เออต้นเขาแข็งแรงเนาะกีบเดียวเนาะแต่สองกีบนี่แหละครับบาดมันแตกกอไปไหนสองกีบ
สองกีบนี่แต่ขอคือว่าเขาทำมันมันเป็นค่าแก้การแตกคอมันถึงประมาณกี่เดือนแล้วนะ
อืม
มันจะไม่ได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบนี่มันมันได้ยี่สิบกว่าๆนะ
เออ อันนี้สองกีบเนาะโอ้เขางามเนาะลุงมีเนาะ พาเขาไปเบิ่งแปลงข้างบนดูบ้านครับเขาขุดน้ำแล้วไปละปั่นจักรยานนะ
อันเนี่ยเข้ามา ตรงนี้
อันในแปลงข้างล่างนี่มันกะจังไดแปลงนี่กะงามเหมือนกันบ่นี่
แค่นี้ต้องกระเจ้านั่น
เขาเจ้าเนาะ
เจ้ากับกระดำกระดำแบบเดียวครับแผนเท่า
โอ้
ทำดำแบบเฉพาะตัวนี้เฮากล้าผมหัวเป็นดำนั่น
เขากำลังงามเขากำลังงาม
แต่แต่ว่ามันดำสองขีด
มันมันสิแตกกอแล้วบ่นี่สิแตกยอดแล้วบ่นี่
มันก็มันกำลังจะถือแหวนแล้วนี่
ฮะ สิถอกใบแล้วเนาะดอกกันเนาะ
ถือแหวนเลย นี่ลำคอนถือแหวนแล้วนะอันนี้อันเขาถือแหวน
โอเคครับแต่ไปเบิ่งข้างบนครับเฮา เอ้าน้องนี่เฮาเป็นยังไงลุงลุงนี่
อันนี้น้องจะเพื่อนน้องรวมคนไหนนั่น
อันนี้หลวงคุณไห้ดี
อันนี้ของโครงการจังหวัดคนไหนจ้าก็มาเสริมกันเอาเอง
โอ้หลวงคุณไห้เฮาดีเอามาเติม
แล้วก็มาเติมกัน
เฮาเติมน้ำใส่นี่ตลอดเล่นบ่นี่ขุดให้มันปิมนี่เล่นบ่
เติมน้ำใส่ตลอดเห็นจริงเลย
เฮาใส่โซลาร์เซลล์
แต่โซลาร์เซลล์คือว่าถ้ากันมันเต็มนี่เท่านี้ครับเอาลงมาทางนี้
เออลงมาข้างล่างเดี๋ยวพาเบิ่งส้มผลงานดูครับเป็นยังไงครับ บักผ้านี่เฮาเป็นยังไงครับปลูกบักผ้าแล้วครับ
ข้าวตัวซุ่มนี่ถือว่างามไว้เถอะแต่ว่าซ้ำนี่มันสิเป็น
มันเป็นยังไงบักผ้านี่เฮา
มันสิน้ำกินโพดเรื่อยๆ
มันก็โอเคอยู่ได้บ่บ่ครับคิดว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะ เอาเกลือใส่แล้วยัง
ยัง
ลองเอาเกลือใส่บ่
ขาวอ่อนอยู่แต่ว่า
เอาเกลือใส่กับปุ๋ยขี้ไก่มันมาเข้มเด้
ขี้ไก่ก็บ้านใส่หลายเลยแต่ก่อนใส่ถุงมัน
เออเออต่อไปคิดว่ามันหากกับสีดงอยู่น้ำมันก็บ่ได้หดน้ำยากได้บัด
เติมไปพร้อมกินน้ำ
เนาะปิมน้ำพายางไปเบิ่งทางหมุนดูครับ ปิมน้ำเลยเนาะจักต้นเฮา
สิบสองคนได้
สิบสองต้นลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวหากมันยากก็ลงไปหากินน้ำเองเนาะน้ำมาปิมเลยลูกจักเม็ดกันเดี๋ยวมันแม่นหาเม็ดพุ่นบ่ เลิกจักเม็ดเท่านี่
ซานี่
สานี่
ซานี่เดี๋ยวนี้มันเสริมพันธุ์เสริมยังได้อยู่ประมาณสามนี่
ลึกประมาณสามเมตรเลยเนาะเขาเติมน้ำให้เต็มตลอดเลย
กว่า สามเมตร นั่น
โอ้งามได้งามได้เดี๋ยวบักเผาก็งามเนาะเลี้ยงปลายังครับ
มีปลานิ่ม
ปลานิ่นและกล้วยเขาเป็นไงกล้วยเขานี่
กล้วยของเขาก็ปลูกลงลงหน้าอยู่
น่าจะพอได้อยู่เนาะ เออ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  แล้วแล้วฟังนั่นสิมีโครงการปลูกยังครับ
ตั้งเท่าไหร่
นี่เดี๋ยวฟังทั้งงานเด็กก็เว้นปลูกยังเลย
ไว้ฟังนั่นเสริมต้นไม้ไปแล้ว
เสริมต้นหยังต้นไม้หยัง
ต้นไม้ป่าต้นนี้ครับนี่เป็น
ต้นไม้ป่าเนาะโอ้ ก็โอเคอยู่ด้วยแหละเนาะเขาปลูกขึ้นแล้วแล้ว
ที่เขาปลูก เดี๋ยวมันเป็นป่าเลยนะต้องเบิ่ง
โอ้ปลูกเป็นป่าเลยตี
ปลูกแล้วปลูกแล้วก็เดี๋ยวนี้หดน้ำอยู่ปลูกเป็นว่าปลูกดี
ใส่ๆมองเบิ่งมาด้านนี้ดูน้ำเต็มหนองตลอดเลยเนาะนี่เขาเต็มตลอดเลยบ่ครับ
ก็เต็มอยู่จังซี่ตลอด
โอ
แต่ตอนนี้มั้นหลายเกินไปเขาก็พักพักทอมันลงมาทางผม
อันนี้บักม่วงบ่นี่
มะม่วง
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย อ่ะสุดท้ายแล้วฝากยังถึงสันผู้ชมบ่ครับเพชร โคกหนองนาเฮาครับ
พวกน้องหน้านี่เห็นมันว่าน้องหลวงขุดให้เขาเขาเขาจะออกแบบเองอะไรนะ
เออ
ถ้าเป็นเขาเขาขุดเองเขาก็ออกแบบเองเขาจะเฮ็ดจังไดเขาก็ ตามใจเขาโดนนะเขาก็วางแผนเอา
คิดว่าสิสำเร็จบ่
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะความสุขเนาะ เดี๋ยวบักพร้าวนี่เดี๋ยวก็กำลังงามเนาะโอเคเลยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตรงนี้ก็คือต้นมะพร้าวที่แทงจันออกลูกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะปลูกไว้นานแล้วครับนี่ฮะ ต้นมะพร้าวครับ ไหนล่ะครับลูกครับอยู่นู่นครับลูกมะพร้าวนะฮะนี่ครับ นี่ครับนี่ครับมะพร้าวครับที่ไร่ของเรานะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่นะครับของพ่อมณีนะครับไร่พ่อมณี โอ้โหมะพร้าวครับมะพร้าวตรงนี้สวยมากเลยนะมะพร้าวครับ รู้สึกว่าจะแทงจันแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยติดลูกนะครับนี่ครับต้นอวบใหญ่ครับปีแรกนะครับที่แทงจันครับอายุสามปีพอดีนะครับ นู่นครับมะพร้าวต้นอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้ต้นนี้ก็สวยนะครับต้นนี้ครับทรงสวยนะ ปีหน้าหรือว่าเดือนหน้าน่าจะแทงจันนะครับต้นนี้ครับ ต้นข้างหน้านี้ก็เหมือนกันครับต้นนี้ครับต้นมะพร้าวนะบ้าน ไร่เราก็ปลูกได้เหมือนกันนะฮะ นู่นครับอันนี้คือบรรยากาศยามเย็นนะครับยามเย็น ที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่นะฮะ สวยงามร่มเย็นมากเลยนะครับ อ้าวสวัสดีครับยายบุตรครับเห็นอย่างน้อยยายบุตร
ค่ะ
เห็นอย่างน้อ
เขาค่ะ
ฮะ
ฮ้อนเขา
สบายดีบ่ครับสบายดีบ่
สบายดีค่ะ
มาส้มสวนบักพร้าว กำลังงามหดน้ำ
ไปแล้วค่ะ
บอกบอกบอกว่างระบบน้ำนั้นไม่เด้อเอาขี้ไก่มาใส่กับเอาเกลือมาใส่มันกำลังแท่งจันแล้วมันจับหมากแล้ว
เอาอัน เอาเกลือกับอิหยังเกาะ
กับขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่มันมาเข้มๆเด้อปลาบุตรเด้อ
โอ้เราเอาเกลือต่อไปใส่
เออมันกำลังงามครับนี่เขาว่างระบบน้ำน้ำ
ระบบน้ำแล้วเหลือ
หน้าแรงนะหน้าแรงนะอย่าให้มันขาดน้ำครับมันกำลังงามมันสิได้เป็นหมากแล้วเออมันแท่งจันอ่ะเด้
ค่ะ
มันติดหมากเดียวแต่ว่ามันบ่จับหมากหลาย
ไปหอดใส่หรอบ่หัน
โอ้ยยางไปทัวเลย
หอดหน้าพุ่นบ่
หอดเบิดเลยแหละ
เห็นตานี่บ่ล่ะ
เอาไปถ่ายทำเราเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดหยังคือบ่มากินข้าวนั่น
ไผ่เราบอกเราตัดหญ้า โอเคกลับกันเด้อปะบุตเด้อเดี๋ยวเทนามายามใหม
ค่ะ ขอ่บคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตรงนี้ก็คือนาของหมอเก่ง Channel นะครับตรงนี้ครับนาเนื้อที่สามไร่นะฮะเราก็ปลูก ข้าวเจ้าไปเรียบร้อยแล้วครับระหว่างตรงคันแทนี้เราก็ปลูก ปลูกกล้วยนะเดี๋ยวหมอเก่งพามาชมเลยครับ นี่ฮะ บรรยากาศลมเย็นสบายๆนะครับหมอเก่งกลับมาอาทิตย์ละครั้งครับ โอ้ยยามะละกอครับคุณแม่ปลูกครับสวยงามนะครับอันนี้คือต้นส้มโอครับหมอเก่งปลูกครับ วันนี้เรามาดูแลต้นส้มโอครับนี่ฮะบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับ ลมเย็นวอยๆเลยนะ กล้วยเราก็ติดลูกเยอะๆเลยนะ กินไม่หวาดไม่ไหวครับนี่ฮะ ที่เหลือเราก็ขายครับส่วนใหญ่ก็เอาไว้กินนะฮะใครมาก็ มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับที่ไร่ของหมอเก่ง Channel ฮะ นี่ครับกล้วยครับมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะ นู่นแหละครับ บรรยากาศเย็นสบายๆนะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่อง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ